ได้แล้วทุกคนเลยพวก เอาเลยไปอีกแล้ว โอ้ยแล้ว อ้าวสบายดีตอนเที่ยงทุกคนกาตอนนี้กากำลังแกงหน่อไม้ว่าจะลูกสาวไปหา ตัวนี้ก็เห็ดกระตินได้นี่เห็ดกระตินแล้วก็มีบักอึนะ แล้วก็มีผักไปทางละผักท่าบอกทุกคนเลย ลูกสาวไปหาได้เติบนะนี่กำลังต้มอยู่ได้ทุกคนเลย บ่ ก็ถือว่าต้นเที่ยงจีกินเที่ยงนะปอทางอื่นผมทุกคนนะผม ว้าว ถือว่าหลายนะ <laughs> จนขึกหมอนะจนสิเต็มทุกคนเลย ถือว่าดินมันสุ่มมาจ้ะดินมันสุ่มแล้วหน่อไม้มันออก อันนี้ก็สิแกงสิกันละ บัดนี้เฮาสิไปเบิ่งพวกผักแวนนะทุกคนเฮาสิไปเบิ่งอยู่หัวอยู่มันสิได้หรือบ่ได้นะทุกคน ไปลุ้นเบิ่งนำกัน เบิ่ง แต่ก่อนอยู่แถวนี้นะทุกคนผักแวนหลายจ้ะ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่ตอนนี้ พอปีหนึ่งเราบ่ได้มาเบิ่ง มีใครแนบทุกคนเลย ทุกคนผักแวนเต็มแถว พังหัวแถวมันดับบ่ บ่มีอะดิเฮ้ย บ่มีทุกคนเลย ดับแล้ว แต่ก่อนนี่เต็มหมดแถวนี้ ดับคักเลยทุกคนเลย แต่ก่อนนี่เต็มหมดมีแต่ผักแวนนะแถวนี้ แถวนั้นก็มี ป้าปลาดุกบอดเพิ่ม <laughs> แล้วสาดบ่ได้ผักแวนมาเนี่ย มีแต่กลับแล้วทุกคนนะ ไปกลับกันมาเนี่ย ถือว่าบ่ได้ ทุกคน มาหาเลาะมาแต่ผู้เข้าบ้านแล้วเกี่ยวมาพี่ ได้ยินชาวบ้านเพิ่นว่าแถวนี้มันมีนะ ว่ามีผักแวนบ่ใช่ เบิ่ง เอาสิ หาเบิ่งว่ามันสิมีที่บ่อันนี้ก็สวนเขามาเนี่ย เบิ่งบ่อนได้มีผักแวน อันนี้สวนเขาบ่ได้ได้ทุกคน มีอยู่ผักครับว่า บ่แม่นผักแวน ของเขาเจ้า แหวนกินแกงหน่อไม้ ในไส มันมีบ่เท่าใดคือยังบ่เห็นอยู่ เบิ่งมันอยู่แบบไหน เฮ็ดไปยังสู ตึกแห ได้บ่ บ่ได้ในใช้เห็นผักแวน บ่เห็น บ่มี แล้ว
น้องหน้าไปบึ้
มีผักแวนตึกมึงด้วยฮะ ได้จากโต้ละ สองโต้ สุโต้นี่ตึกแหนี่ ไปเป็นในพาดใหญ่ <laughs> แหจากดัง ฮะ ดังเดียวนี่ อ๋ออะไรไปตึกอยู่ใช้นำมาพี่นะพี่ป้าพี่ อยู่ผู้ เฮ็ดตึก กว่า ไปได้ไหมหมอนี่ เอาแล้วไปงมช่วยกันนะไปดู เบิ่งไปเบิ่งเขาผมก็เห็นปลาบอดนะทุกคน เก่งนิดถึงหน่อยเดี๋ยวบาดก็มากิน โอ้ มึงดูหัน หันเด้พอ ปลา หาคน ปอ ตัวขักเลย ฮะเข้าแล้วบ่ฮะ เก่งเลยติงน้อยอยู่ในหากินเก่ง โอ้ ฮะ จับได้เลย โตจักโตนะ โอ้เก่งทุกคน โอ้ ว้าว ว้าว ฮะ
นี่
จับได้เลย โอ้ เก่งดิทุกคนเลย หักเงียงแล้วนะ ฮะไม่ยังกันนะ ปลาดุกอ๋อ ปลาดุกหัวแข็ง อันเด้ได้จากโตแล้วนะ เอาล่ะเดี๋ยวได้นะปล่อยโอ้ยโลดมือซ้ำ แล้วชาติ เฮ็ดโลดมือซ้ำแล้วแล้ว หมอนี่จับดิเห็นบ่ โอ้ จับหัวล่ะเพิ่นว่า ก็คือเขาชื่อว่าเป็นประชาชนเผ่านะทุกคน
ไปได้สองตัวเลยดิ
อ๋อจับสองโตเลย ป่า
นี่ไร โอ้
ระวังมันปักหำเด้อ
ตับไปนี่มือหนึ่งนี่
เออ
เอาเป็น
มือกูวะมือกูหมดแล้ว
เอา
เอาเป็น
ได้เป็นได้ลูกน้องเป็นได้
ปักละ ได้เอ้ยปักละ เอาแล้วเจ็บแล้วหมอนี่
โอ้
อย่าไปนั่งไห้อยู่ผม
นี่
ฮะ เออจับได้ละ ฮะหมอนี่ก็ได้โอ้สองสามโตเลยทุกคนเลยได้บ่เนี่ย เออ
อยู่ตั้งเด้อ
โอ้โหเก่ง ผม
ชนะ
เออ
โอ้ชนะกระแบงนี่
เขาบอกเป็นประชาชนเผ่าเลยทุกคนระแบงก็คือว่าเงี่ยงของป่านะ เห็นบอกเขาดมกันเขาได้ <laughs> โอ้โหลดสับโอ้ยเสียดาย <laughs>
เออตี
เอาไปปะละ เอาละคือเลือกนะโอ้ยปะมันชิดที่ขาต้องจะช่วยนู่น
เออ โหลดสองโตละ นี่ได้เฮ้ย
สาม
อ๋อ เจ็บแล้วหมอนี่ แล้ว
อดเอาขนาดเจ็บได้ขนาดเจ็บอันนั้นก็ยังอดได้
อด เออกำลังเจ็บหำยังอดได้ <laughs> คักนะทุกคนโอ้ได้อีกแล้ว หมอหนึ่งมานได้จับได้ตลอดแต่ปล่อยทิมกันตลอด <laughs> หมอนะ
จับได้ก็ลดท่าน
เออ <laughs> อ๋อตัว โอ้ ยังเห็นนี่บ่ยังสู้อยู่บ่มึง
รอดจะมาน้อง
โอ้เก่งได้ทุกคนนะ เก่ง
กอบซุย
โอ้
กอบเจ็บเป็นลำ
อันตักเลย เฮ้ยเราตัก
ปลา
โอ้ยกี่กอง
kita entar lu
ตักทำให้เอาเงินมานะ
โอ้ เก่งก็คือเขาได้ปลาหลายโตนะทุกคนนะ
ไม่กล้าเออตัก
เออหาจักโตแล้วได้ฮะ
ลาย
หลายเลยอ๋อตัวคักได้จ้ะ เก่งดีจ้ะ
พูดนึกตัวงมเลย
อืม เขาตึกแหเก่งเลยเด็กหน่อยแถวชนบทนะทุกคน กาอากาศร้อนๆไม่ได้เขาหากินหาอยู่ก็แบบนี้แหละเขาก็สิไปอยู่นะยามงมป่าเขาไปหางมแถวเก่าๆเขา
เอารวมเลย
อ่านเขาได้ปลาใหญ่
ไปก็อย่างเงี้ย
<laughs> เออ
โอ้ตา
อืม บ่เห็นยังบ่ยังเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่ได้ทุกคนนะ อืม
เออตัวเอ็นเลยบ่
เอ็นโตกูไปกันกู
อืม
เร็ว
ถ่ายคลิปนะให้รวดได้ไป
ไว้เลย
อืม
ตายเลยเออตายเลย
ไปดัง
<laughs> ในใช้อะนะ
คลิปกระด้วยอยู่
ถึกมืออีกแล้ว
เดี๋ยวสองโอ้โห
ถึกมืออีกแล้วหมอได้สองคนแล้วหมอเนี่ย
ตายบัดนี้ก็
สองคนเจ็บแล้วหมอเนี่ย <laughs> ปลาดุกมันมีเงี่ยงได้มันจะมีพิษทุกคน
ตามเยอะเอามาเด้อ
อ้าว
แล้วก็กัดผิด
เนี่ยห้ามเลือกเลย
มันจะมีพิษมันจะปวดเฮ็ดให้ปวดนะ
เอออันนี้เอ้ยห้ามเลือกคือไอ้กี่
เออหันบอกสติได้หันบอกฮะ
โอ้
ผิดอันถังลองเพื่อน
ตาย
เรือกาไป ถ้าเงียบเพื่อนเราจึงเป็นการ
อืม <laughs> ได้อีกแล้วทุกคนเลยพวก
อุ้ย
เอาเลยไปอีกแล้ว
ไปตามโตเรียบร้อย้
โอ ยแล้ว
แล้วไปเลยได้เลยสองโต
กลัวแล้ว
อ่า
ยี่โตไปแล้ว
เออ เฮ็ดโลดไปเลยๆฮะ <laughs>
อันหลังแรกการเล่นก็มาอยู่เลย
ให้บอลที่ลำนะ
ก็คือเขาก็สิตึกไปเรื่อยๆนะทุกคน ไปเฮาก็ไปหาผักแวนบ่ได้ทุกคน
เลยแต่ไอ้เลยคือ
บ่มีอีกอยู่พี่เขา
ตา ตายังไงเลย
กลับมานี่กินแกงหน่อไม้ ละลามานี่ <laughs> กลับมาฮอดเฮือนบ่ได้เพียง จืดหรือเปล่า สีดองบ่ว่ามันจืดแล้วหรือยัง จ้า อึก อืม จืดแล้วนะ จืดแล้วทุกคนนะ ก็วิธีการเฮ็ดกินแกงหน่อไม้ที่ก็แถวชนบทเฮาส่วนหลายก็สิแตกต่างกับในเมืองทุกคนก็สิเอายานางนี่มาก็ถือว่าเป็นใบมาตำเลยนะ ตำใส่พวกข้าวสารที่เฮามา ตำใส่กันเลยนี่ๆๆเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ มาตำใส่กันเลยก็คือบ่ได้ต้องได้เฮาสิมาใส่เลย ข้าวปลาแดกก็ตักมาสดๆก็แบบบ่ได้ต้องใส่เลยนะ ก็ถือว่า แตกต่างกับในเมือง แล้วเพิ่นสิต้องเอาพวกยานางเพิ่นก็สิยีเอาแต่น้ำมันนะ มาแกงใช้แต่ว่าแถวชนบทเฮาก็ฮู้อยู่เฮ็ดนะแต่ว่าบ่มักทุกคน <laughs> ก็คือมันบ่คักว่าซะ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้แบบดั้งเดิมนี่แบบสูตร โบราณนี่แหละทุกคน ก็ถือว่าแบบนี้นะคัก คาดว่ามีกระดูกหมูมันยังก็ใส่อยู่พอนะ กระดูกงัวกระดูกควายนะได้ใส่อีกตัวนึง
เจ๊กเออ
นี่อึ่งอันนี้อึ่งนี่ก็ชีเจกแค่นี้แกงชื่อ
เจ๊กหน่อย
ผักกระแยงดิบๆทุกคน คือเอาไปเช่าคือเอาได้ผักกระแยง ข้าวดอกไม้เอ็นหาว พอดีโดด พอดีจะใช้เท่านึง ผักกระแยงดิบๆ
เออเออ ก็จะตก
ใส่ลายก็ได้ เพื่อเหม็นบ่เป็นตาแซ่บเค็มแต่ละเทื่อ โอ้ยลายโพดแล้วปลาแดก
บ่สิเลือกเอาหอยแต่ พอเนาะ
โอ้สิใส่สดๆนะทุกคน ใส่ลายก็มันเค็มทุกคนนะ บ่แซ่บต้องใส่แบบพอดี
ยังอยู่ โอ้ไม่ใช่น้ำปลานะพ่อ
พอแล้วบ่ใส่ก็ย่านน้ำปลา
และ ปากเขายังบ่ เพียง
มันเค็มนะ
บ่เค็ม ใส่ผักขยงแล้ว
แกงนี่มีเห็ดกระตินนะมีบักอึมีอึ่งทุกคนนะ พอดีบ่ายโมง
บ่ายบ่เห็นบ่
เออ บ่ายนะ เป็นอะไร
แซ่บไหม
ซีมหลายๆทุกคน <coughs> กันกินกลัวเด็ก
เป็นไงแซ่บเนาะ
เอา <coughs> แซ่บครับ ครับนะคุณนะ
พอเนาะ อืม
กระตกอยู่ตรง
อ่า อืม
เอาไปทุกคนไปนะ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะ มาเนี่ยมาเนี่ย เข้าเฮือนก็จะหกเป็นนี่แหละคนนั้น มาทุกคนกินแกงหน่อไม้น้ำกันมา ก็นั่งบายๆ หอยปลาแดกเนี่ย หอยปลาแดกฮอดทุกคน
เนย เนย
เอามันเฮาก็จะได้กินข้าวกินน้ำแล้วทุกคน ถือว่าพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ว่าสบายดีเอาบ๊ายบาย